คอยจากอีสานหลายปีเข้ามาอยู่กรุงศรีปีไรเลิกพาทำงานแหลกสืบเอินเลี้ยงชีวา บริการเพิ่มพลังให้รถดา คนเขาขานนาว่าดินในปั๊มน้ำมันตื่นแต่เช้าแล้วก็กลัวไม่ทัน ถ้าตื่นสายเราก็รู้กัน ค่าแรงงานนั้นมันสำคัญจริงเออ
เออ
อารมณ์ดีก็รีบลุกลุกมาว่าสมาสวัสดี FC ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ที่ไวน์บ้านๆต้องใช้คำว่าโรงไวน์บ้าน
โรงไวน์บ้าน
ลงบ่มลงบ่ม
ๆที่
อำเภอ
อำเภอเอ่อพนมดงรักนะครับ
พนมดงรัก
นี่เขตชายแดนนะ
ชายแดนไทย
อืม
นี่หมู่บ้าน
กัมพูชา อำเภอ
เขาเรียกอำหมู่บ้านอำปืนคือหมู่บ้านของที่เฉลิมพลมาลาคำเรียนอยู่ที่นี่
ใช่ เอ่อ ใช่ใช่ผู้ใหญ่เฉลิมพล
นะครับ เป็นโรงโรงโรงงานแบบ เป็นโรงไวน์แบบเขตชายแดนแบบบ้านๆเลย รู้ไหมว่า ผลไม้ที่เขาเอามาทำเนี่ย
อืม
แบบไหน
มันคืออะไรอ่ะ
มันคืออะไร
บักกะท่อนบ้านเฮาเนี่ย
มะขาม
บักองุ่นปลาหรือว่าภาษาอีสานเขาเรียก
อ่า
บอกอีโกย
บักอีโกย บักโกย
เนี่ยเนี่ยยังหูยังหูเลยมัน
อ่า
อ๋อ
เล
ขันเด้
มันมันขั้นแมันบ่
มันกินอะไรเนี่ยมันขันคอย
ไอ้ที่
อ้าว
มาสุ
คันคอนะ
ที่
เออ
องุ่นป่านะ
นี่
เออ
ที่นี่เขาเอามาทำได้ เอา
อ่า
โอ้
มาทำเป็นไวน์หรือว่าเขมรเขาเรียกตะเฟียงจูใช่ไหม
เป็นจู
อ่าหรือว่าองุ่นปลานั่นแหละเอาแบบง่ายๆองุ่นปลา
อ๋อภาษาเขมร
ครับ
นะครับเขาจะมีโรงหมัก
อ่าฮะ
โรงหมักนี่แบบ ผมบอกเลยว่า แมงมึงกินเบิร์ดปีงกับบ่เบิร์ดอ่ะ
อ่ะยังเกษียณยังไม่หมดอ่ะ
ใช่ นี่คือโรงงานผลิตไวน์
โอ้ย
เอาไปดิไป
นะครับ
ไปมันว่านเลยนะ
ซึ่งมาไปดูไปดูกันนี่
พรีเมียมพรีเมียม
ไป
ไวน์บ้านๆแต่รสชาติพรีเมียม
ไปดู ไวน์บ้านๆนะครับ พี่ทำตรงนี้มากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ประมาณแปดเก้าปี
แปดเก้าปี
ครับผม
นะครับ
ครับ
แล้วรายได้เป็นยังไง โอเคไหม
มันก็พออยู่ได้ อย่างน้อยก็เป็นทางเลือก
ใช่
ที่เราไม่อยากจะกรีดยางไม่อยากจะปลูกมัน ไม่อยากจะปลูกอ้อย
อ่า
ตอนนี้อ้อยยิ่งมีปัญหามาก ตัดก็ไม่ได้ เผาก็ไม่ได้
อ๋อ
อยู่เต็มไปหมดอืมลำบากตอนนี้เป็นเกษตรกรในประเทศนี้นี่ลำบากจริง
ครับ
ในสุรินทร์ของเราเนี่ยมีมีมีกี่มีกี่โรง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 งาน
ครับ เท่าที่รู้ถ้าเป็นไวน์อยู่มีประมาณสามโรง มีเดอซิโมน มีเซตอม แล้วก็มีโนนาราย
อ่า
ครับ มีโนนาราย แต่ว่าถ้ารวมทั้งสุราแช่สุรากลั่นผมว่าอาจจะถึงสามสิบโรง
ตอนเนี้ยนะ
ครับ
ตอนเนี้ยคือตอนเนี้ยกฎหมายมันอย่างนี้นะ
อ่า
ถูกกฎหมายแล้ว
ถูกกฎหมาย
ถูกกฎหมายแล้วนะครับทีนี้
ทุกโรงถูกกฎหมายครับ
ผมอยากให้เนี่ยคนบ้านเราเนี่ย หรือว่าคนอีสานคนไทยทั่วไปที่ว่าไม่มีกำลังที่จะไปสู้กับไอ้ทุนนายทุนใหญ่ๆเรามาทำเนี่ยเริ่มจากจุดเล็ก
ใช่
ๆ
ใช่
แต่ของพี่เขาอาจจะก้าวออกจากจุดเล็ก ๆ ได้บ้างแล้วนะครับเพราะว่าดูดิที่เรามองเห็นนี่คือ
ครับ
โอ้โห
นี่คือ
สะสมทำสะสม
ไปได้ไปได้ไอเดียยังไงมาจากไหนอะ
ก็อย่างแรกก็คือเราเรารู้สึกว่าเราไม่อยากไม่อยากเป็นเกษตรแบบนั้น เราอยากอยู่บ้าน เราอยากทำเกษตร แต่เราไม่ได้อยากเป็นเกษตรแบบปลูกมันปลูกอะไร ซึ่งมันเป็นวงจรที่เราเป็นมาแต่เด็กแล้ว
ครับ
อืม
เออสองก็คือเราอยากเรียกอะไรอ่ะ บางอย่างเราอยากเอาวัชพืช คือมันมันเป็นสิ่งที่เขาเรียกอะไรผมผูกพันกับบ้านเกิดเนาะมาวันหนึ่งมาสิ่งที่เราเคยเก็บกินเก็บเล่น
อืม
กลายเป็นสิ่งที่ต้องกำจัดทิ้งด้วยการฉีดยาฆ่าหญ้าทิ้ง
อ๋อ
อ่า
อ่าแต่เป็นจูเป็นวัชพืชนะชาวบ้านจะต้องพ่นยาฆ่าหญ้าพอฝนมาเนี่ยฝนเดือนพฤษภามิถุนามาชาวบ้านก็จะขนยาฆ่าหญ้าขนถังไป
อืม
เพราะมันมันมันเลื้อยขึ้นต้นยาง
จะเป็น
ครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ตะเปียงจูนี่ที่เขาว่าเนี่ยก็คือเอาเอาง่ายบักยังกับบักกล้วย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอืม บักโกยบักอีโกยใช่
อ่านี่คือ
อ่าบักอีโกย
องุ่นป่า บักอีโกย หรือภาษาเขมรก็เรียกตะเปียงจู
ตะเปียงจู
นะครับ
อ่า
เป็นรสชาติที่พี่เขาอยากนำเสนอมากๆเขาบอกว่าเป็นรสชาติดีมาก
ใช่
ผมยังไม่ได้ชิมนะ
ก็ถือว่าเป็น signature เป็น signature เขาว่างั้น signature ของจริงๆ
signature ของทางนี้เลยใช่ไหม
อยากให้เป็น signature of สุรินทร์เลยแหละ
ใช่ไหม
เออใช่มันเป็นพืชพื้นถิ่น
บักอีโกยเนี่ย
มันเป็นวัชพืชเป็นเป็นเป็นองุ่นป่า
อะพืชป่า เป็นองุ่นป่า
เออถ้าแปลเป็นไทยก็องุ่นป่า แต่เราชอบชื่อพื้นเมือง เราอยากอนุรักษ์ชื่อภาษาด้วย
ตะเปียงจูตะเปียงจู
ครับก็ตะเปียงจูแต่มันเป็นเรื่องมีเรื่องตลกนะ
อืม
ตอนแรกที่ไปขอใบอนุญาตเนี่ยที่ที่กรมเขาก็ไม่อนุญาต เพราะว่าเอ่อด้วยด้วยฟอนต์ที่เขียนมันเขียนเหมือนตัวละติน
อ่า อ่า
เดอซีโมนเขียนตัวละติน แล้วชื่อไวน์ก็คือตะเปียงจู เขาก็คิดว่าเป็นไวน์ฝรั่งเศส
อ่า
เราไปก๊อปปี้ไวน์ฝรั่งเศส
อ๋อ
จนผมไปขับรถไปกรุงเทพเลยไปที่กรมไปฝ่ายกฎหมายแล้วก็ชี้แจงเขาว่าตะเปียงซีซีโมนแปลว่ากินหม่อนเป็นภาษาเขมรครับ
อ๋อ
เป็นเขมรสุรินทร์
อ่า อ่า อ่า
อ่าตะเปียงจูเป็นชื่อพืชชนิดหนึ่งของพื้นเมือง
อ่า
เออ แกก็เลยอ๋อเข้าใจแล้วเอออธิก็เลยก็เลยผ่าน
อ๋อแต่คือ แล้วพี่ก็ใช้ชื่อไวน์เนี้ยว่าตะเปียงจู
ตะเปียงจูเพราะ
ไม่ได้ใช้องุ่นป่านะ
ไม่ไม่ผม
อ๋อมันอ่า
คือช่วงหลังผมอยากอนุรักษ์ภาษาเขมรด้วย
คือเล่นเขาเรียกว่าเล่นศัพท์
อ่า
เป็นการตั้งชื่อเล่นศัพท์
ตอนแรกคนออกเสียงไม่ได้เลย เดี๋ยวนี้คนคล่องหมดแล้ว
ตะเปียงจู
ลูกค้าแบบเอาตะเปียงจูหนึ่งขวดตะเปียงเขาออกเสียงได้
อ่ะ แล้วพี่ใช้ผลไม้กี่ชนิดนะครับ เนี่ย บ้านๆเราเนี่ย
โอ้ ถ้าเอาที่ได้สแตมป์
อ่า
ผ่านได้สแตมป์แล้วน่าจะประมาณสิบหกตัวทั้งหมด
อ่า มีมีผลไม้อะไรหลัก ๆ บ้างที่ว่าพี่อยากีนำเสนอ
โอ้ ม กระเจี๊ยบกระท้อน มะม่วงมอนอ่าตะเปียงจูสวรส
เออ
อะ
มะม่วงมะม่วงใช้ได้ไหม
มังคุดกล้วย ลูกจันทร์ม่วงใช้ได้ครับมะม่วงมะม่วงเนี่ยมะม่วงมะม่วงนี่น่าอัศจรรย์มาก
สามารถทำไวน์ได้ด้วยเลย
แล้วผมก็ตกใจมากเหมือนกัน ประเทศเราเนี่ยเคยเคยเคยประกาศต่อชาวโลกเลยนะ ว่าเราจะเป็นครัวโลกเป็นประเทศที่มีผลไม้หลากหลายที่สุด
ครับ อืม อ่า
อ่า
อ่าแต่ประเทศเราเนี่ยกลายทำไมเราไม่มีชื่อเสียงเรื่องไวน์ผลไม้
อ่า
อืม
น่าคิดไหม
อ่าน่าคิดน่าคิด
น่าคิดน่าคิด
เออหรือเหล้าผลไม้เราก็ไม่มี
คืออย่างนี้เนาะไอ้บ้านเราเนี่ยเขาไม่เปิดโอกาสให้คนจนๆ คนบ้านๆที่จะมาผลิต
นั่นไง อะไรแบบนี้อ่า
แอลกอฮอล์ผลิตเหล้าผลิตไวน์เนี่ย
อ่า
เขาโยนของพวกเนี้ยไปให้ไอ้พวกเศรษฐีในทุนเก่า
อ่า อ่า
อืม
นะครับ ในทุนบ้านๆเนี่ยไม่มีโอกาสนะผิดกฎหมายนะครับ
อ่า อ่า
ถ้าคุณทำเนี่ยผิดกฎหมายนะ
เอาง่ายๆว่า หมักสาโทก็ผิดแล้ว
แค่ใช่อะสาโทนี้ก็คือเป็นเหล้า
อ่า
อ่าพื้นเมืองพื้นบ้านนะครับ
พื้นเมืองพื้นบ้าน ยังทำไม่ได้เลย
ยังทำไม่ได้
แม่แม่ผมเมื่อสมัยที่เขายังเป็นเป็นหนุ่มสาว เออ มาออกเรือน แม่ผมดั้งเดิมจริงเป็นคนสีขอก็มามาขุดทองมาบุกเบิกเสือหมอนพื้นใบที่นี่
อืม
ก็ไม่มีก็ยากจน
อืม
ก็เริ่มอาชีพก็ต้มเหล้าป่าขาย
อ๋อ
แล้วก็ถูกจับจนจนเลิก
อ่าอ่า
เออ แล้วแกกลัวจนถึงทุกวันเนี้ยวันแรกที่ผมทำไวน์ซับตามิขับรถไปหาผมที่บ้านแกฉี่ราดเลย
อืม
เอ้าคือคือความกลัวเจ้าหน้าที่รัฐ มันอยู่จิตในจิตใต้สำนึกคนคนคนขายคนแบบชาวบ้าน
อ่า อ่าอ่าอ่า คนคนเขาเขาเขาโดนมาเขาโดนมา
ใช่ใช่ ใช่ ผมเลยบอกไม่ต้องกลัว
อืม
เออเดี๋ยวนี้ไม่ต้องกลัวชุดนี้แล้ว ชุดสีกรมท่าสีสีนั่นแกกลัวมากครับ
ในถังเนี้ยในในถังนี้ใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะเอามามากินได้อะ
อืม ต่ำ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 นะต่ำต่ำที่เราจะเริ่มตรวจก็ประมาณแปดเดือน
อ่ะเอาตามต่ำ แปดเดือน
แปดเดือน
ครับ แต่ส่วนใหญ่พวกไวน์แดงเนี่ยต้องนู่นอะประมาณสองปีขึ้น
แปดเดือน อืมตัวนี้พี่ตั้งใจว่าจะหมักกี่ปี
เออ ตัวนี้ประมาณสองปี
จะตั้งใจว่าหมักสองปีคือทิ้งไว้อย่างเงี้ยสองปี
ใช่ใช่ใช่ จริงๆอะถ้าผมมีภาชนะมีมีทุนที่จะซื้อภาชนะที่สำหรับบ่มได้นาน
ครับ
ผมผมอยากจะบ่มสักห้าปีสิบปี ให้ได้มาตรฐานไวน์โลก
ยิ่งนานยิ่งดี
อืม แล้ว
ยิ่ง
ใช่ไหม
มันจะได้กลิ่นกลิ่นกลิ่น่ไม้เขาเรียกไม้อะไรนะไม้โอ๊กใช่ไหม
ใช ใช่
ไอโอ๊กไอโอ๊ก
ใช่
มันจะได้กลิ่นไม้โอ๊ก
ผมถึง เวลาผมมีโอกาสได้พูด ผมจะร้องขอตลอด ให้ให้ฝ่ายวิจัยน่ะ ให้มหาลัยก็ได้ ให้นักวิชาการ
ไม่
ช่วยไปค้นคว้าไม้ไทยหน่อยได้ไหม
ว่ามันมันสามารถอะไรกลิ่นหอมเข้ามา
อันดับแรกค้นคว้าไม้ไทยสำหรับทำถังบ่ม
อืมอืม
อันที่สองไปค้นคว้าพืชไทยสำหรับปรุง
อ่า
ปรุงฝาด
ปรุง
ปรุงสี
อ่า
ปรุงกลิ่น
อ่า
เห็นไหม เรายังไม่พัฒนาอะไรเลย
แล้วแล้วอ่าผม
ทั้งที่เราควรมีครับ
แล้วทุกวันเนี่ยสีเนี่ยเกิดจากอะไร
สีเกิดจากตัวผลไม้มันเองแต่สำหรับอุตสาหกรรมไวน์ของฝรั่งเนี่ยเขามีถึงตัวปรุงสี
ตัวผลไม้ ตัวผลไม้ของมันเอง
อย่างเช่นสีแดงเขาทำมาจากผงเปลือกแอปเปิล
อ๋อ
อ๋อแต่งกลิ่นเอา
อ๋อ
อ่ะ
แต่งสีเอา
เราก็เราทำมาจากไม้ฝางได้ไหมทำมาจากไม้ประดู่ได้ไหมทำมาจากกระเจี๊ยบได้ไหมทำมาจากเยอะแยะไปหมดที่เราจะค้นคว้าแต่ทำไมเราไม่ทำกัน
อ่า อืมอืม
เนี่ยเราก็มาจมปลักกับไอ้พืชสามตัวสี่ตัวเนี่ยยางพารามันสำปะหลังเถียงกันอยู่
เออเออ
อ่า
นี่แหละปอ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
อ้อยเถียงด่ากันอยู่นี่แหละ มันก็เลยแบบอะไรกันนักกันหนาวะ
อ่า อ่าใช่ใช่
ทำไมไม่มองตลาดโลก ไม่มองทิศทางโลกอะไรเงี้ยผม
อืม
อ้อยนี่ก็ทำได้นะ ใช่ไหม
อ้อยทำได้ไหม
อ้อยทำเหล้า
อ้อยทำเหล้าอ้อย
พืชตระกูลแป้งทำเหล้าเหมาะทำเหล้าจีนเนี่ยที่สังวงสังเวียนที่เขาดังๆตอนเนี้ยเหล้าที่คลาฟที่คนรุ่นคนหนุ่มสาวสุราก้าวหน้าเขาผลักดันกันอะสุราชุมชน
อ๋อ
ส่วนใหญ่อะทำมาจากอ้อยหลายหลายแบรนด์เลย เออ
อ๋อคือตอนนี้เนี่ยผมต้องบอกนะครับว่า
เออ
ตอนเนี้ยมันถูกกฎหมายแล้วนะครับรัฐบาลชุดนี้ได้อนุมัติแล้ว
ครับ ใช่
คือได้ได้ก็ก็แรงผลักดันของคนรุ่นใหม่นี่แหละผลักดันขึ้นมาให้มันถูกกฎหมาย
อ่า
แล้วผมก็ยินดีที่จะ ผมอยากชิมไอ้ตัวนี้
อ๋อได้ครับ
ผมอยากชิมไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปตรงนั้นกันเลย
ได้
ไป
ไปไปไป
โอเค
ตรงที่เรียบร้อยแล้ว
อ่า
เนี่ยบรรจุไปแล้ว ดูหน้าตา
นี่นี่นี่
อันนี้ถังถังที่ถังที่บรรจุใหญ่สุดนี่กี่ลิตรครับ
ตรงนี้คือไวน์เหมือนกัน
พันมีพัน พันพันห้า
ตะเปียงจูโอ้แสดงว่า
พันลิตร
ครับ
แสดงแสดงว่าอันนี้กระเจี๊ยบ
ต้องใส่แล้วต้องตำต้องอะไรไหม
นะครับกระเจี๊ยบตะเปียงจูนี่คือก็เหมือนจะบอกว่าบักบักเดือยไอ้บักยังก็เอ้ยบักยังก็
ไอ้โคย
บักบักกล้วยแม่นบอกบักยังก็
บักโคย
ตัดออกเด้อฮะ
กระเจี๊ยบก็มี
อ่า
อืม
เย็นดีนะดูดิ
พี่โดนใจมากพี่ได้
ไม่ต้องติดแอร์
แม่นครับ
สบาย
พี่ดินโทรมาครับ
มีอะไรบ้าง
อ่ะถ่ายคลิปเลย
เอาหมอนห้าปีเนาะ
อืมหมอน
หมอนเป็นหมอนห้าปี
มอนมอนมอน
มามา
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเอ่อสถานที่บรรจุภัณฑ์กันนะ
สวยงามมาก
กี้เนี่ยเราได้ไปดูโรงหมัก
ใช่
ใช่
ไวน์แล้วนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยเราก็จะเข้าบรรจุเขาเรียกว่าบรรจุภัณฑ์นะครับ
บรรจุภัณฑ์
สิ่งที่ผมอยากจะชิมมากที่สุดก็คือบักกล้วยเนี่ยแหละ
อีกวยอีกวย
บักอีกล้วย
อีโก้ยบ้านเท่าไหร่ละ
ภาษาบ้านเฮา
หรือว่า แล้วแต่ว่าสิเอิญนะครับเขมรเรียกสับเอ่อตะเปียงจู
อุบลอีสาน
ตัดเป็นจูอ่า
มาผมขอชิมบักอีโกยนะครับว่าอีโกยนะครับ หรือว่าองุ่นป่านะครับ
หน่วยสุกมันขั้นขันเนี่ยขั้นข้อขนาดกินบ่ได้นะไป
ต้องจิ้มกับเกลือ
เกลือเกลือไม่คัน
บ่
กินกับเกลือปอกเปลือกกินกับเกลือครับ
คอ
มันต้องหน่วยหน่วยดิบ
เวลาเขาถือไวน์เนี่ยเขาจะถือสิเลย
อืม
เออ
ทำไมอะทำไมอะอยากเป็นความรู้หน่อย
นะ เอามันล็อกไว้
อ่าฮะ
ทำไมต้องจับอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าเขาจะล็อกไว้
เอาด้วยไหม
นี่เห็นไหม
นะขอชิมก่อน
มันต้องล็อกไวน์ไว้
ไวน์มันอีโกย
อือหือหอมนะ
อืมกิน
หอมเดียวกันอ่ะกินเนี่ยกินองุ่นไหม
กินไวน์เลยกินองุ่นเนี่ยมันก็ตระกูลเดียวกันอะองุ่น
กินไวน์กินองุ่นเลย
เอายก
ป่า
อืม
มา
เอาเอาดิเอา
เอามา
แก้ว
ชีส
ไม่กินนะเนี่ย
อืม
คนไม่กินนะ
ก็ต้องกินดิดิเราอ่า
อืม
รอบเดียวจบเลยเหรอ
ลองดู
โอ้โหผมว่ารสชาติดีนะ
ดีดีดีเยี่ยมเลยแหละ
แรงแต่ว่า
แรง โอ้โดน
คุณทำร้านอาหารใช่ไหมเหมือนตรงนั้นคือร้านคุณใช่ไหมตรงทำยังไงให้อาหารของพื้นเมืองสุรินทร์อาหารอาหารที่เรามี
ครับ อืม
มันคู่กับไวน์ได้ จับคู่กัน
โอ้ซอยจุนี่เข้าเลยนะ
โอ้ซอยจุเหนือคำบรรยายแต่
ได้เลย ได้เลย
ซอยจุเข้าเลยนะเนี่ย
ว่าอย่างที่ผมถ้าเป็นตัวผมชอบนะ อาหารไทยที่รสจัดจ้านได้หมดเลย
ใช่ใช่ใช่
อาหารป่า
ต้มเปรตปลาไหลผัดเผ็ดปลาไหล
ผมว่ารสชาติมันดีนะ
ซอยจุเนื้อย่าง แกงคั่ว
ผมว่ารสชาติดีนะ
ไม่ใช่ปกติเรากินแต่เหล้าขาวไง
อย่างเงี้ย แมนผมว่ากินกับซอยจุพอดีนะ
เออได้
ซอยจุ
ซอยจุแม่งอย่างดีเลยนะ
ซอยจุกับเสือ
ใช่
เสือก็เข้าเสือน้ำจิ้มแจ่วขมๆนะ
เสือร้องไห้เนี่ย
เออ
ผมว่ามันเหมาะกับ ใครว่าไวน์ไม่เหมาะกับอาหารเผ็ดนะ
โอ้นี่แหละนี่แหละไวน์เดอร์ซิโมนมีรสจัดจ้าน
ของคู่กันเลยนะ
เออ แต่ว่าโดยปรัชญาของไวน์ก็คือไวน์ชาติไหนต้องกินกับอาหารชาตินั้น
อ่ะ
อ่า
คือผมอยากทราบราคา ว่าอีโกยเนี่ย
สามร้อยห้าสิบ
ราคาเท่าไหร่ สามร้อยห้าสิบ
ใช่
นะครับ
กว่า
ผม
กว่ากว่าจะได้ลูกตะเปียงจูแต่ละพวงนี่มันอยู่สูงมากนะ กว่าจะเดินสอยเดินทะลุป่ากันเลยนะ ไม่ใช่เก็บง่ายๆนะ เก็บยากอยู่
ผมผมเอาไวน์อีโกย
อืม
สามขวด
อ่า
ไปตั้งโชว์ตู้โชว์ก็สวย
อืม ตั้งโชว์ตู้
สวยสวย
อืมกลางวัน
โชว์ก็สวย เอาว่าอีโกย
ร้านอาหารก็ดูดี
แล้วก็มีมีไวน์อะไรอีกที่อยากนำเสนอ
อุ้ยเยอะ เยอะ ถ้ามันมันถ้าถ้ากลุ่มไวน์ไวน์ไวน์ dry ไวน์ที่มีรสฝาด
ครับ
ตอนเนี้ยผมจะมีอยู่สองสามสองสามตัวที่เป็นไฮไลท์ก็จะมีอ่าตะเปงจู มีหม่อน
ครับ
อ่ามีหม่อนแล้วก็มีมังคุดครับ มังคุดนี่ตอนพี่ไปขายเมืองทองธานีปีที่แล้วเนี่ยมีมีน้องซึ่งเคยไปอาศัยอยู่แถวยุโรปแถวฝรั่งเศส เขาบอกว่าเขาไปกินไวน์ไวน์ที่อิตาลีรสชาติเหมือนไวน์มังคุด
อืม
เออผมไม่เคยไปหรอกผมก็เออผมก็ดีใจอย่างน้อยเฮ้ยไวน์บ้านๆของเรา มีคนการันตีว่า
มังคุดใช่ไหม
ไม่ไม่ด้อยกว่าไวน์ยุโรป
พวกอะไรอะไร
เมื่อกี้พูดมันมันมีกี่รสชาติ
อ่า มันมีอะถ้าไวน์ไวน์ไวน์ฝาดมีสามแต่ถ้าเป็นไวน์ไวน์กินเล่นไวน์กินแบบเพลินๆชิลๆหวานๆมีเยอะ
หวานหวานอ่ะ
มีมะม่วง
อืม
อ่า
มีกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบนี่มีสองประเภทด้วยนะ มีสองสองรสอ่าก็ก็ทำจากอ่ากระเจี๊ยบแห้ง
อืม
ทำจากกระเจี๊ยบสดเออ
อืม
คนละคนละรสกันเลย แล้วกระเจี๊ยบสดเองก็มีแบบรุ่นบ่มห้าปี
อ่า
อืม
อ่า แล้วก็เสาวรสเสาวรสเนี่ยฝรั่งชอบ
อืม
เอ่อปีละล่าสุดผมลงไปที่แถวบ้านเขาหลักแถวพังงา ก็ไปลองตลาดกับกลุ่มฝรั่ง ปรากฏว่าฝรั่งเลือกอันดับหนึ่งเลย ก็คือเสาวรส
สับปะรด
อ่า
อ่า แล้วก็มะม่วงมะม่วงเนี่ยผมเคยลองกับกลุ่มกลุ่มกลุ่มฝรั่งที่มางานซีเซ่น่ะงานของราชภัฏที่จัดทุกปีอ่ากลุ่มพวกยุโรปตะวันออก พวกโปแลนด์ พวกลัตเวีย พวกฟินแลนด์ พวกอะไรพวกนี้ปรากฏว่าชอบมะม่วง
อืม
เออฉะนั้นผมก็เลยจับทางได้ว่ากลุ่มฝรั่งเนี่ยหรือต่างชาติชอบผลไม้ที่มีกลิ่นหอมของบ้านเรา
อืม อืมอืม
เสาวรสมะม่วง สับปะรดได้หมดเลย
อ่านั่นก็ลองลองอันนี้สามขวดเนาะ
ใช่ ลอง
อืม
แล้วสวรสไหมพี่ปูเอาอะไร
เอา
อย่างละขวดไปชิมไป
อ่ารสหวานเนี่ย
อืม
อ่า
อืม อืม
แล้วจะแล้วไปให้คะแนน
อ่า
เออ ให้คะแนน ลองให้น้องๆ ถ้าผมพูดลองให้น้องๆทีมงานน้องสุภาพสตรีถ้ามี
จัดไปฮะ
อ่าจัดจัดไป
แต่ผมคิดว่าตัวเนี้ยเขาน่าจะกินเพลิน
อ่า ตัวนี้ อันนี้กินโต๊ะอาหาร
เนาะ เขาน่าจะกินเพลิน
สำหรับท่านชาย
กิน ท่านชายกินโต๊ะอาหารกินกับรสจัดๆน่ะก้อยลาบเป็ด
ใช่
ผมเอา
โอ้โหนี่ถ้าลาบเป็ดด้วยนะ
ผมเอาฝาดสองหวานสอง
โอเคฝาสองวันสอง
อืม
อืม
อันนี้อะไร
อืมอืมตัวนั้นเป็นกระเจี๊ยบห้าปีบ่มห้าปีเราเอามาชิมเอามาชิม
ชิมแล้ว
อ่าเอามาชิมเอามานี่เผื่อใครจะชิมอีก
ชิมหมดแล้ว
เจี๊ยบห้าปีอันนี้ฝาดไหม
อ่า
ไม่ฝาดพวกนี้เป็นไวน์กินสาวๆกิน
อ๋อนี่อ๋อนี่
อ๋อ
เออ
อันนี้ไวน์รสมีรสมีรสชาติ
ใช่ตัวนี้นี่ทำจากกระเจี๊ยบสดบ่มห้าปี
อืม
กับบ่มหนึ่งปี
มา
สาวๆชอบ
อ่ะผมไม่ไหวนะ
หอมไหม
อืม
ผมไม่ใช่คนกินเหล้า
เฮ้ย
มันจะหวาน
อืม
อืม
แอลกอฮอล์กี่เปอร์เซ็นต์ครับเนี่ย
ตัวนี้อยู่ที่ประมาณสิบสิบเอ็ดครับ
โอ้โหเยอะกว่าเบียร์อีก
อืม
ผมเอา
แต่ขวดนึงน่าจะหัวทิ่ม
อืม
มะม่วงไหมชิมมะม่วง
มะม่วงเดี๋ยวนะ เออ นี่มะม่วง มะม่วงจะมีรสเปรี้ยวนิดๆนะ
มันก็ไม่หวานมากหวานติดไปไม่
การติดไปลิ้น
ใช่ไหม
ได้ไม่
ใช่มันไม่ได้หวานแบบ
ไม่ไม่ใช่หวานเหมือนสปายนะ
อ่ะอ่ะลองดู
ไม่ไม่หวานเหมือนสปาย ไม่หวานเหมือนสปาย
อันนี้อันนี้อันนี้ผมลองด้วย
นิดเดียวนิดเดียว
อันนี้มะม่วง ม่วงจะมีรสเปรี้ยวนิด
พอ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 
อ๋อเหรอ
ๆอ๋อลองดูได้นิดๆอืม
อ่ะ ผสมได้นะเบาๆพอโอเค
อืมเอานี่หนึ่ง
อร่อยฮะ
เอาอันนี้หนึ่ง
อะไรฮือฮือ
เฮ้อเฮ้ออะไร
อย่าเพิ่งฮือสิ เดี๋ยวผมให้ชิมอีก
ไหนไหนมาชิมดิ
อ่ะอ่ะเอาอันนี้เลย
ไอ้ คุณต้องรู้จักไวน์ผมก่อน
มะม่วงอร่อย
เดี๋ยวนะ
หอมด้วย
ไม่ไม่อีกตัวอีกสองตัว
มะม่วงอร่อยใช่ไหม
อีกสองตัวอย่าพึ่ง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
มะม่วงอร่อยหอมด้วย
โอ้มีกลิ่นมีกลิ่นมะม่วงด้วย
ใช่มะม่วงอร่อยหอมหอมด้วย
มีกลิ่นของมะม่วงนะ
อย่าพึ่ง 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 แล้วคุณจะอึ้ง
อืม
เดี๋ยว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 
ได้ได้ได้มะม่วงนี่ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมะขามบ้านเรา
อันนี้มะขาม
เออ แล้วจะอึ้ง
วันนี้คือชิมจนแบบตาจะเยิ้มแล้วแหละเอาอันนี้คืออะไรครับ
ลองดูลองมะขาม
มะขาม
มะขามเอา
ใครจะคิดว่ามะขามบ้านเราเนี่ย เอามาทำไวน์แล้วมันจะ
อันนี้คือมะขามเปรี้ยวมะขามหวานครับ
อ้าวบอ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 บ
มะขามเปรี้ยวอ่ะมะขามพื้นบ้านนะ
มะขามนะ
เปรี้ยวใส่ต้มไก่บ้านเรานี่แหละ
เออคนแก่แกะมาแกะมาขายให้แกะขามเปียกน่ะ
เออ เออเออ
อืม มาถือให้
ก็ยังชอบมะม่วงอยู่อะ
อ่ากดถ่ายเลยนะ
อืม
กดถ่ายพี่พูดสามารถพูดได้หลังกล้องเลยนะ
ได้ได้ได้นั่นน่ะนั่นมะขาม
นะครับ ตอนนี้ <laughs> ตอน เราผ่านมาบ้านอำปึนนะครับ แล้วเรามาชิมไวน์อันนี้คือไวน์มะม่วงนะไวน์มะม่วงขวดไหน
อ่า ไวน์มะม่วงไวน์มะม่วงไวน์มะม่วงตัวนี้
ขวดไหน ขวดไหนขวดนี้
สุดยอด
เออ
อ่า
อันนี้อร่อย
แต่ที่คุณถืออะไวน์มะขาม
อ๋ออันนี้ผมผมถือว่าเมื่อกี้ผมกินไวน์มะม่วงไปนะ
อันนี้อันนี้ อันนี้คือไว้มะม่วงที่อร่อย
อร่อยมาก
อร่อย
อันนี้อันนี้อันนี้มะขาม
อร่อยแล้ว ผมกินไวน์บักเดือไปแล้ว
อันเนี้ยไม่ใช่
เอ้ยบักหยังก็ไอ้บักอีโกย
บักอีโกย
ไวน์บักอีโกยไปแล้ว อันนี้เป็นไวน์มะขามนะเป็นมะขามบ้านเราเลยใช่ไหม
อ่าอ่าไวน์มะขาม มะขามบ้านเรา
มะขามเปรี้ยวนี่นะ
อ่า คนแก่เก็บมาแกะมาขายให้เนี่ย
ไวน์มะขามนะครับ
ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มนะ
อืม
อ๋อแน่นอนแน่นอนแน่นอนอ่า
เก็บบางอีกวยเก็บมะขามเลย
เป็นไง
ก็ได้อยู่
รสชาติดีนะเย็นๆนะเย็นๆสบายๆเย็นๆเย็นๆคอ
อร่อยนะ อืม เย็นคอมันเย็นคอ มะขามใช่ไหมเมื่อกี้
อืม
อืมมะขาม
ถ้าไปแช่แช่เย็นนี่อร่อยกว่านี้อีกนะ
อืม
เย็นเย็นคอ
ใช่ แช่ให้เย็นเจี๊ยบ
อ่ะ นี่ผมกินไปสามอย่างแล้ว อร่อยทุกอย่างนะ
อืม
เออ
อร่อยทุกอย่างถือว่าพี่แกฝีมือดีนะ
ใช่ครับ
ผมเคยซื้อที่อื่นนะอย่าเปรียบเทียบนะไม่อยากเปรียบเทียบอะ
อย่าเลยเดี๋ยว
แต่ตรงนี้มันมันเข้าถึงความว่าไวน์มากเลยนะ
อืมอืมอืม
อ่า
ที่อื่นคำว่าเป็นไวน์มันบรรจุไปสินะเอาสื่อไปฝากลูกฝากเมียจำได้บ่ที่ผมซื้ออยู่บนหลายๆนะ
อ่าอ่าอ่า
โอ้
ไป
อืม
ย
กับเสียปุ
มันหวาน
โอ้ยหวานว่าแม่นน้ำหวาน
อืม
นะครับไม่อร่อยเลย
อ่า
ตัวเนี้ยมันมีความเป็นไวน์สูงนะครับ
อยากให้ลองอีกตัว
สูงมากเลยเพราะมันไวน์นั่นแหละอ่ะอันนี้คืออะไร
อันนี้อะไรครับ
ลองกอง
อ่ะ
เอา
อ่
มีหอดล่องกองบ่
ลองกองเอาเอาบาน
าช่วยพี่น้องสามจังหวัดใต้หน่อย
เออราคาไม่ดีใช่
อ่ะ
ราคาไม่ดี
ไหม
เอาลองกองเอาลองกอง
ก็
อืมผมไปสี่ห้าแก้วแล้วนะ
โอ้มีกลิ่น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 ของลองกองนิดนึง
ใกล้แล้วแหละ อ่าลองกอง
กินอ่อนๆกินอ่อน
อืม
เอออันนี้ได้นะ
มันสากคอนะ
เออ
ถ้าเป็นลองกองมันจะสากคอเลย
ๆอ่าอ่า
เออ
เนาะมันจะไป
ใส่คอตัดฟันนะ
อืม
เอาง่ายว่าแต่ละแต่ละผลไม้แต่ละชนิดมี
อ่าอ่า
มันมี
รสชาติของมัน
คือเขาเขา
มันมี character ของ
มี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 เอกลักษณ์ของมัน
อ่ามี
มันตาม
อ่ะ
character
ใช่
character
ผลไม้ใช่
ของมัน character
คือมันไม่ได้มันไม่ได้เด่นมาก
อืม
อืม
มันไม่ได้รสแต่มันมันรู้เลยว่า
คืออะไร
มันคืออะไร
มันคืออะไรเออเออ
แต่มันไม่ใช่ว่าจะเด่นจนหวานจน
มันเวอร์ไปซึ่งซึ่งอันนั้น
รสชาติมันเวอร์ไปไม่ใช่ มันมีความฝาด
มันไม่จริง
อืม
มันไม่จริง
อืม
มันเกินจริงไปหน่อยเออ
อืม มันความฝาดนะ
อืม
ผมเริ่มเมาแล้วนะ เฮ้ยปุ๊เอ้ย เป็นไงมั้ง
เอออ่ะ อ่ะมากับแก้มมา
เมาเมา
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพื่อนแล้วเดี๋ยวจะเพื่อนเมาแล้วจะ
เมาแล้วนักเลง นะครับ แต่อันที่เหมาะกับอาหารไทยที่สุด
อ่า
เหมาะกับผัดเผ็ดนู่นผัดเผ็ดนี่ซอยจงซอยจุ
เออ นี่เลย
ก็คือ
ไวฝาก
ไหว้ฝาดบัก
อ่า
ของอีโกย
บัก
โกย
อีโกย
ตะเปียงจู
เขมรตะเปียงจู หรือว่าภาษาไทยอะงุนป่า
อ่าอ่า อ่า
องุ่นป่า
ตัวนี้เหมาะที่สุดกินกับซอยจุ ผมบอกเลยว่า
ซีเด็ด
สุดยอด
อาหารไทยที่รสชาติเผ็ดจัดจ้านเนี่ย
อ่ะ
เข้าหมด
อ่ะผมจะเอาอันนี้สามขวด
อันนี้การันตีด้วย โอเค
นะครับ แล้วก็พี่ผู้เอาอะไร เราไปลุยกันเย็นนี้
อืม
อ่า
บักอีโกยสองเอามะม่วงสอง
ผมเอา
อ่า
เอาอีกกล้วยหนึ่งมะม่วงหนึ่ง
อ่าโอเค
อืมโอเค
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
ครับผม
อ่า
ฝากด้วยนะครับนี่ไวน์รสชาติไทยๆผลไม้ไทย
หลังจากชิมเสร็จแล้ว
ไวน์สุรินทร์ไวน์ of สุรินทร์ไวน์ of สุรินทร์
อยู่ที่ไหนอะลืมเผื่อเขาถามเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ยเราบอกไปแล้วยัง บอกไปแล้วใช่ไหม
บอกอยู่อ่างอำปึนเอ้ยบ้านอำปึน
เออบอกไปแล้วบอกไปแล้ว
ใช่
โอเคคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับ
เมาแล้ว
อืม